อันนี้การนอนง่ายนะคะถ้าเราสังเกตดูว่าไม่ได้มีผลเสียต่อการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ อันนี้เขา ถ้าเราจะยกตัวอย่างการสังเกตระบบประสาทรับรู้นะคะ เหมือนคนที่นอนยากเนี่ย สิ่งเร้าตัวเร้า จะทำให้เขาเคลื่อนที่ตลอดเวลา อันนี้เขาเรียกว่าไวเนาะไว เอ้ยเฉื่อย ใช่เฉื่อยก็จะแบบเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลานู่นนี่นั่นนะคะ ระบบประสาทรับรู้ไว ไวก็จะแบบ อยู่นิ่งๆไม่ค่อยเคลื่อนที่ไม่ค่อยเคลื่อนตัวนะคะเพราะว่าอะไรอะไรมันก็มากระทบเขาได้ง่าย เขาก็จะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรเยอะนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าไอ้ตัวที่มากระทบเขามันคืออะไรบ้างนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันไหมถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ความรู้สึกของร้อนเย็นนะคะการสัมผัสอะไรประมาณนี้จะมีผลจะทำให้เขารู้สึกว่าง่วงนอนนะคะอยากนอนนอนง่ายนอนไวนะคะไม่ค่อย active นะคะในกรณีที่ไม่ค่อย active เนี่ยนะคะถ้ายังเรียนรู้เรื่อง ทานข้าวได้เรียนได้เรียนหนังสือเข้าใจ วิธีการเล่นปกติร่างกายเดินเหินได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล่นสนุกสนานได้ปกติก็ไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะก็ครูแหม่มก็มีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ ถ้าเขาหยุดอยู่กับที่เขาก็จะหลับ แต่เธอเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากนะคะคือถ้าตื่นมาส่งลูกเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นบางทีถ้าเธอนั่งอยู่หน้าทีวีเฉยๆเธอก็จะหลับไปเลยนะคะ เราก็เลยถามว่า แล้วตอนขับรถง่วงไหม เขาก็บอกเออก็ง่วงแล้วเธอหลับไหมไม่หลับ ก็โอเคหมายความว่าสภาวะที่จำเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ1เรื่องของความปลอดภัยนะคะต่อชีวิตตัวเองแล้วก็ต่อชีวิตผู้อื่นนะคะมีผลมากนะคะถ้า เราสังเกตแล้วว่ามันมีผลต่อชีวิตเราและชีวิต รอบๆเนี่ยเราต้องปรึกษาแพทย์นะคะถ้าไม่ได้มีผลร้ายหรือว่า ไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวกระทบมากมายที่แบบว่าเดินไปสักพักหลับเดินไปสักพักหลับอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยไม่น่ากังวลใจค่ะ